เหรียญสิบบาทสตางค์ทอนพศสองห้าสามหนึ่งค่ะเหรียญหมุนเวียนนะคะสองห้าสามหนึ่ง สตางค์ทอนอยู่ในระบบสตางค์ทอนเลยค่ะสามหนึ่งนะคะถ้าท่านใดเจอนะคะเหรียญนี้มีมูลค่าห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทค่ะสองห้าสามหนึ่งค่ะ สิบบาทหมุนเวียนนะคะเหรียญหมุนเวียนคือเหรียญสตางค์ทอนที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะเหรียญสิบบาทสตางค์ทอนพศสองห้าสี่หนึ่งนะคะท่านใดเจอนะคะส่งขายได้ค่ะป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละหกสิบบาทค่ะสองห้าสี่หนึ่ง เหรียญสิบบาทหมุนเวียนเหรียญหมุนเวียนคือเหรียญสตางค์ทอนนะคะพศสองห้าสี่สองค่ะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ดูเพียงพศเท่านั้นค่ะรับตังทอนมานะคะดูเพียงพศค่ะสองห้าสี่สอง เหรียญพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ค่ะสองห้าสามสี่สตังค์ทอนนะคะดูพศเท่านั้นค่ะป้านาถรับซื้อนะคะรับซื้อเหรียญสตังค์ทอนพศดูเพียงพศค่ะสามสี่รับซื้อยี่สิบบาท เหรียญหมุนเวียนนะคะเหรียญพศสายเป็นคือสายเหรียญหมุนเวียนค่ะเหรียญหมุนเวียนเหรียญพศค่ะพศสองห้าห้าสามค่ะรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะสองห้าห้าสามเหรียญละสิบห้าบาท รับซื้อเหรียญสตางค์ทอนหนึ่งบาทสองเก้าหนึ่งร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยห้าบาทสี่ศูนย์ สามพันห้าบาทสี่หกสองร้อยห้าสิบ สิบบาทสามหนึ่งห้าร้อยถึงหนึ่งพันสี่หนึ่งหกสิบบาท เหรียญสิบบาทที่ระลึกเอเปกเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยอันดับหนึ่งของเหรียญ สิบบาทสองสีค่ะจำนวนผลิตเพียงหนึ่งล้านเหรียญเท่านั้นเหรียญเอเปกป้านาถรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาทท่านใดมีต้องการขายทักมาค่ะ เหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกนะคะเหรียญครุฑเป็นเหรียญยอดนิยมเป็นเหรียญที่มีกระแสค่ะได้รับความนิยมสูงสุดในเหรียญสิบบาทสองสีนะคะป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละแปดสิบบาท ครุฑสองสีแปดสิบ เหรียญกระสาบหมุนเวียนพศสองพันห้าร้อยตราแผ่นดิน เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยห้าค่ะสองพันห้าร้อยห้ารับซื้อเหรียญละสี่บาทค่ะตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยห้า เหรียญนี้นะคะเหรียญเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์พศสองห้าสองศูนย์ค่ะเป็นเหรียญที่ป้านาถบอกว่าอย่าเพิ่งขายนะคะไม่จำเป็นอย่าขายค่ะเพราะราคาก็ถูกมากค่ะเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้น หนึ่งบาทหลังวัดสองห้าสองห้าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ป้านาถบอกว่าอย่าเพิ่งขายนะคะถ้าใครมีนะคะ อย่าเพิ่งขายค่ะเพราะราคาตอนนี้เขาถูกมากค่ะเก็บไว้อาจจะมีอนาคตค่ะเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้น เหรียญที่ระลึกปีกาญจนาภิเษกปีสองห้าสามเก้า จำนวนผลิตเยอะมากมากมายมหาศาลทุกชนิดราคาค่ะป้านาถไม่รับซื้อนะคะกาญจนาทุกชนิดราคาไม่รับซื้อค่ะ